เขาไปเจออะไรมา ทำไมถึงอยากกลับมาหาคุณ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูพลังงานกันนะคะ เขาคนนั้นนะคะ น่าจะเป็นคนเก่าของคุณแหละนะ คนคนนี้นะคะ อาจจะแบบเคยทิ้งคุณไปนะ เคยไปหาคนอื่นไปอยู่กับคนอื่นนะ ทิ้งคุณไปมีคนอื่น หรือว่าอาจจะแบบนะ จบกันแบบไม่ค่อยดีนะคะ มาดูกันว่าทำไมอ่ะ อยู่ๆอ่ะ คนคนนี้อ่ะนะ เหมือนเขาอยากจะแบบกลับมาหาคุณนะ แต่ว่าเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาไปเจออะไรมาเนาะทำไมถึงอยากจะกลับมาหาคุณนะอ่ะไปดูกัน พลังงานนะคะ เป็นอย่างไร เขาไปเจออะไรมา <laughs> ไปเจอคนที่แบบไม่ได้น่ารักเหมือนคุณนะคะ ไปเจอคนที่ดูเหมือนว่า เออไม่ไม่เอาใจเขาอะเหมือนเขาต้องแบบไปตามเอาใจ เป็นฝ่ายแบบไปตามเอาอกเอาใจอะนะคะ นะ ก็เนี่ยแหละเนาะ เจอคนที่เหมือนแบบว่า เหมือนแบบอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยอะแล้วก็ให้เขาอะเป็นฝ่ายแบบไปวิ่งตามไปคอยทุ่มเท ไปคอยตามดูแล take care นะคะ แล้วก็เหมือนว่าเขาไปเจอคนที่ค่อนข้างแบบว่า เรื่องเยอะเรื่องมากเยอะสิ่งนะ คือเขาอาจจะไปเจอคนที่แบบว่าค่อนข้างแบบเป๊ะ หรือไปเจอคนที่เหมือนแบบออกแนวแบบมีความแบบหัวสูงนิดนึงอะนะ เหมือนกับว่าเออไปเจอคนที่แบบว่าชอบอะไรหรูหราฟุ่มเฟือย ชอบของมีราคา ชอบของแพงๆ ชอบของหรูๆนะ ต้องแบบกินหรูอยู่ดีนะคะ แบรนด์เนม หรือว่าแบบติด glam อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตัวเขาอะเปย์ไม่ไหวนะคะ เปย์ไม่ไหวหรอกเนาะ เงินน้อยงบน้อย เบี้ยน้อยหอยน้อยนะคะนะ อ่ะ จะไปตามแบบนะ เปย์ขนาดนั้นอะนะคะ ตัวเขาก็ไม่ไหวหรอกนะคะ เอาจริงๆเนาะ เหมือนว่าบางทีอะเขาไปจีบ เอ่อ ไปจีบหรือว่าไปคบกับคนที่อาจจะดูแบบว่าเหนือเหนือกว่าเขาอะเนาะ คือหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานนะ นะคะ ฐานะหรืออะไรแบบเนี้ยนะ ก็คือแบบเหนือกว่าเขานะคะ มีแบบเยอะกว่าเขาหรืออะไรแบบเนี้ยนะ หรือไปเจอคนที่แบบว่าค่อนข้างแบบว่าดูแบบ high profile นิดนึงอะเนอะ จะไปจีบคนลักษณะนั้นนะ ก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่าตัวเขาอะมีอะไรเนาะ มีอะไรจะไป offer ให้เขาล่ะนะ เออ จะมีอะไรไปให้ไหม ไม่มีนะคะ ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นเนาะ ที่จะแบบไปเปย์ใครนะ เพราะว่าบางทีอะตัวเขาเองยังลำบากเลยนะคะ เนี่ย ตัวเขาเองยังลำบาก ตัวเขาเองยังจะเอาตัวไม่รอดเลยอะนะคะ นะ จะไปนั่งเปย์คนอื่นนี่ก็คงไม่ไหว แล้วก็บางกรณีก็คือตัวเขาน่ะไปเจอกับคนที่มีเจ้าของแล้ว นะ มีเจ้าของแล้วอะนะคะ มันก็ชัดเจนแหละนะว่ามันเป็นอะไรกันไม่ได้ มันพัฒนาอะไรกันไม่ได้นะ แถมถ้าตัวเขานะ ไปเจอคนมีเจ้าของแล้วแถมตัวเขายังต้องแบบไปไปแบบตามเอาอกเอาใจนะ ดูแล take care ซื้อนั่นซื้อนี้ให้อะนะคะ ตัวเขาเองก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเสียเงินน่ะ แต่คงไม่ได้อะไรกลับมานะ เพราะว่าเจ้าของเขาอะนะ ก็นั่งอยู่อะนะคะเนาะ นะ เออ จะมาคบอะไรกันจริงจังกับเขาอะนะคะ มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วอะนะ อือฮึ นะ ก็มีแต่เจ็บปวดเสียใจกลับมานั่นแหละนะคะ แล้วก็ไม่แน่นะ ตัวเขาอะอาจจะไปเจอคนที่แบบว่ามีแบบ อ๋อเล่ห์เหลี่ยมอะเจอคนหลอกลวงน่ะ อาจจะหลอกให้เขาแบบไปไปเปนะ หลอกให้เขาไปรัก หลอกให้เขาไปเป หลอกให้หลงอะเนอะหลอกให้เสียเงินเสียทองนะ เออ แต่ว่าเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับนะคะ <laughs> ก็เป็นยังไงล่ะเนาะ เจ็บปวดเสียใจกลับมานะคะ เครียดเลยนะ เพราะว่าเสียเงินไปแล้วอะนะคะ ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะ ก็นั่นแหละรู้สึกแบบโอ้ไม่โอเคนะ เจอแต่คนที่แบบโกหกหลอกลวงไม่จริงใจอะเนอะเนี่ย ไม่จริงใจ เจอคนไม่ซื่อสัตย์นะคะ แสดงว่าไอ้ที่เขาแบบอยากจะกลับมาหาคุณนะเป็นเพราะว่าตัวคุณนะจริงๆแล้วคุณ คุณดีกว่าทุกอย่างอะเนาะ คุณน่ารักนะ คุณไม่เคยมาเรียกร้อง ร้องขออะไรจากเขาเลยนะคะ คุณนะมีแต่ให้เขาด้วยซ้ำนะ แล้วก็ตัวคุณนะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเขานะคะนะ ไม่ใช่คนที่จะแบบว่าคิดอะไรนอกใจอะนะคะ ตอนนี้ตัวเขาก็คงจะแบบว่าคิดถึงคุณเนาะอยากกลับมา แล้วก็คงรู้สึกว่าเออรู้งี้อะนะ รู้งี้อะนะคะ นะคีปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไว้ดีกว่า รู้งี้จะไม่ทำแบบนี้เลย นี่ก็คือพลังงานของเขานะคะ